แม่น้อยกำลังเดินออกมาหน้าเซเว่น จะมาหาอะไรกินหน่อย กับข้าวมีแต่ไม่ทำ รอน้องๆ เข้ามาก่อน โอ้ มันเตรียมจะมาทำถนนแล้วนี่ นี่ โอ้โห ท่อเต็มเลยเห็นไหม โอ้ เทศบาลจะมาทำแล้วเห็นเปล่าคุณ โอ้โห อลังการเลย มันเอามาลงแล้ว แสดงว่าทำแน่นอนแบบนี้ โดนร้องเรียนนะ เมื่อหน้าบ้านแม่น้อยก็จะได้สบายแล้วบัดนี้ เซเว่นอีเลฟเว่น ซื้อลูกชิ้นกิน กินลูกชิ้นนี่แหละ ข้าวไม่อยากแล้ว ตอนแรกว่าจะกินปลาเผา กินผู้เดียวมันบ่หมดเนาะ เอาไว้ ถ้ากินไม่หมดเอาเก็บไว้นี่มันก็เสียนะ โอ้ อพาร์ตเมนต์เขาตกแต่งใหม่ข้างล่าง ตกแต่งด้านหน้า ข้างล่างให้คนเช่าหรือเปล่า เอ้า ลูกชิ้นบ่ขาย ลูกชิ้นบ่ขายอีกบ่ โอ้ย เมื่อวานผัดขาย วันนี้ผัดไม่ขาย อันนี้ขายหรือเปล่า เช่นขายไหม เดี๋ยวขาย เดี๋ยวไม่ขายเนาะ เอาไปได้ไหมนี่ มีลูกชิ้นบ่ลูก มีแต่ปลาหมึกแม่นบ่
จ้า
ห่วย
ลูกชิ้นบ่มาจ้ามื้อนี้
อันนี้ไม้เท่าไหร่ลูก
10 บาทจ้า
โอ้ มันหยาบบ่วะ <laughs> ผู้เฒ่าถามมาก่อน <laughs> อันเป็นที่มีหนวดกับอันนี้อันใด
อันหนวดจะกินง่ายกว่าจ้ะ
แม่นบ่
จ้ะ
อันหนวดจะกินง่าย ไม้ละ 10 เท่ากันบ่ลูก
จ้ะ
หรือเท่ากัน โอ้ย อ่ะ แม่ก็บ่เคยกินปลาหมึก เอาแบบเป็นตัวนี่ขายจั่งใดนะ
30 บาทจ้ะ
มันกินง่ายบ่ลูก
เป็นตัวกินง่ายกว่าหมู่จ้ะ ข้างในมันจะเป็นไข่ตุ๋นจ้ะ
เตี้ย เอาเป็นตัวพอดีบ่ เอาเป็นตัวก็ได้ มีคนเอาหรือบ่หั่น
อันนี้เพิ่นเลือกไว้แล้วจ้ะ
โอเตี้ย เอาให้แม่จักตัวเนี่ย เอา 30 บาท เอาเป็นตัวตัวนึงแล้วก็ อันที่เป็นตัว 30ใช่ไหม
จ้ะ
อันเป็นไม้ เออ เอาสองเป็น 50 บาท โอเค จ้ะจ้ะ
ราดหรือแยกจ้ะ
อันแยก
ค่ะ
มีผักกับด้วยไหม ผักมีปะ
ไม่มีผักค่ะ
แม่ชอบกินกับผัก แม่จะกินปลาเผา เจ้าของย่านกินบ่หมด เอ๊ะ ในเซเว่นนี่เขามีผักอีหยังขายบ่
บ่มีเลยจ้ะ
บ่คือโลตัสเนาะ โลตัสมีเบิด แต่ย่างไปไกลเติบ หั่นเป็นชิ้นให้แม่เลยเด้อลูกเด้อ
จ้ะ
เอาไปได้กินเลย ไม้ละ 10 บาท 10 บาท อันนี้ 30 เป็นตัว 30 บาท 30 30 หมดทุกวันไหมลูก
เหลือนิดนึงค่ะ เออ ก็หมด
แต่ค่าเช่านี่แล้วมันแพงเนาะ
ค่ะ
3,000 แม่นบ่ลูกหลานต้น
3,500 ค่ะ
โอ้โห 3,500 แค่นี้เองเนาะ อันนี้เรามาทำเองใช่ไหม
ทำเองค่ะ
โอ้ยเนาะ เช่าแต่ที่เอาจะสั้นนี่แหละเนาะ บัตรของแม่น่ะ สองห้องนั่นเห็นบ่ 6,500
จ้ะ
นั่นน่ะ นั่นน่ะ ตรงทำประตูเหล็กน่ะ
จ้ะ
อันนี้ยังว่ามันติดเซเว่นเนาะลูกเนาะ
จ้ะ
มันก็
รวมไฟนำอยู่จ้ะ กับพ่อเก่าอยู่
รวมน้ำลงไฟ
จ้ะ
น้ำไฟด้วย 3,500 ค่าไฟ 5,000 โอ้ อัน 500 ซะเนาะ โอ้ยเนาะ พี่อจออยู่ <laughs> ผลไม้ยังบ่มา ไก่ห้าดาวก็บ่มามื้อนี้ เอาของแม่ทอนตังค์ไว้เลยลูก อพาร์ตเมนต์นี่เขาปรับปรุงให้คนเช่าบ่ด้านหน้าฮะ
ขอแยกน้ำจิ้มนะคะ เท่าไหร่คะ
โอ้ย ร้อน
โอ้ย ร้อนนะ
สมัยนี้สบายเนาะ โอนให้เลย โอ้ ขย้อนแม่ไปยืนเตาไฟเนาะ มันร้อน โทรศัพท์ก็ร้อน อพาร์ตเมนต์ บ่ อัดคลิป เออ ไลฟ์แล้วมื้อเช้าสองเที่ยวแล้ว ฮะ ใช่ แม่น้อยอุดรแชนแนล จ้า กดติดตามแม่หน่อยเด้อ พิมพ์เข้าไปเลย แม่น้อยอุดรแชนแนล เข้าดูคลิปให้หน่อย อาจจะไร้สาระหรือมีสาระก็ทนดูให้หน่อย กดไลค์กดแชร์ให้ด้วย จ้า ขอบคุณมาก โอเค ไปแล้วลูก จ้า พอดีได้ 8 นาที เออ แม่น้อยขอจบคลิปเพียงแค่นี้นะคะ กดไลค์กดแชร์แม่น้อยด้วยค่ะ ขอบคุณค่ะ